ครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ม้วนแรกผมได้นำเอาพวกประวัติ นะฮะ คัมภีร์ ทั้งใบลานและก็กระดาษสาไทยดำไทยขาวนะครับ แล้วก็ มีระบุชัดเจนว่า หลวงวิจารณ์เริ่ม มาสร้างพระสมเด็จตั้งแต่พศสองสี่ศูนย์แปดถึงหนึ่งห้านะครับ ท่านสร้างเท่าไหร่ท่านเก็บใส่หีบหมดนะครับ นะฮะไม่ได้แจกจ่ายนะครับ ก็เป็นร้อยหีบอยู่นะครับทั้งหมดอยู่ที่ผมนะครับ แล้วท่านก็สร้างอีกรศหนึ่งหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งสี่นะฮะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งสี่นะครับอันนั้นท่านก็เขียนประวัติไว้เฉยๆ พร้อมทั้งเก็บหลักฐานไว้แค่หลักร้อยองค์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ท่านสร้างอีกสองหนึ่ง สองสี่สองหนึ่ง ก็เก็บหลักฐานไว้สองสี่สามหนึ่งเก็บหลักฐานไว้สองสี่สี่หนึ่งเก็บหลักฐานไว้ สองสี่ห้าหนึ่ง ก็เก็บหลักฐานไว้นะครับ สุดในการสร้างพศ สองสี่ห้าสามนะครับ อันนี้ท่านระบุไว้นะครับ แล้วก็ ผมก็ให้ ม้วนต่อไปท่านก็ได้ชม แม่พิมพ์หินทรายนะครับ นะแล้วก็แม่พิมพ์หินทรายของสามหลวง ก็จะมี ผู้เข้าร่วมแกะอีกสามท่านก็คือในจันในจรในประมวลนะฮะในจันในประมวลในจรนี่แหละอันนี้จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสามหลวงเนี่ย แกะแกะแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ท่านชมแม่พิมพ์ไปแล้วแต่ม้วนนี้เนี่ยผมให้ท่านชม ทดลองพิมพ์นะครับทดลองพิมพ์ นะฮะ นะครับทดลองพิมพ์ ท่านดูมี ที่มาช่วยแกะที่ไม่สวยมีประมวลในจัน และในดุลฮะสามท่านนะฮะ สามท่าน นะครับ อย่าลืมว่าทดลองพิมพ์เหล่านี้ท่านเจตนาสร้างมาเพื่อให้ ให้ท่านเก็บนะครับนะฮะจะได้มีประวัติ ทดลองพิมพ์เหล่านี้ ก็มีระบุชัดเจนว่าในการสร้างพระเนี่ย นะฮะแต่ละองค์เนี่ยท่านใส่มวลสารอะไรบ้าง และมวลสารเนี่ยมีทั้งเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสระเนี่ยนะครับ และมวลสารแต่ละมวลสารเนี่ย สีอะไรบ้าง อันนี้ขออ่านนะฮะบันทึกคร่าวๆครับหลวงวิจารณ์บันทึกไว้ว่าพระสมเด็จแต่ละองค์เนี่ย ใส่มวลสารไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าพระสมเด็จองค์องค์นั้นเนี่ยนะฮะนำไปใช้ในกรณีใด หนึ่งหลวงวิจารณ์จรายสร้างพระตั้งแต่สองสี่ศูนย์แปดถึงสองสี่ ห้าหนึ่ง นะครับอันนี้ท่านบันทึกไว้อย่างนี้นะครับ นะฮะแล้วมวลสารเหล่านั้น มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆเช่นดินเจ็ดโป่งสีแดงนะครับ สองดินเจ็ดป่าสีเขียวครับ ดินเจ็ดห้าสีฟ้าครับ ดินเจ็ดสะสีขาวขุ่นครับ นะครับดินหลักเมืองสีดำปนน้ำตาล ดินแสงอรุณสีเหลือง นะฮะเพราะฉะนั้น การดูพระแท้นี่ไม่ยากเพราะท่านระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วยังมีแร่ศักดิ์สิทธิ์แร่แร่กายสิทธิ์จะมีทรายศักดิ์สิทธิ์สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่ แล้วยังมีหยกนะฮะ แล้วก็หยกมีสีเขียวและสีฟ้าเทา นะฮะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติของหยกก็คือสี ออกเทาๆนั่นเองนะครับ มีทรายศักดิ์สิทธิ์ปลูกเสกอีก แล้วใช้ผงเหล็กส่วนใหญ่ใช้แร่ดอกมะขาม แร่เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำ ผงเหล็กน้ำพีนะครับ อันนี้ท่านบันทึกไว้อย่างนี้นะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่า ในองค์พระเนี่ยนะครับแต่ละองค์เนี่ย นะท่านใส่ไม่เหมือนกัน นะครับ ก็อย่างเช่นยันก็เหมือนกันมียันตีนิสิงเห ใช้ป้องกันอาวุธนะฮะยังมีว่าน นะฮะอันนี้สมเด็จโตท่านเป็นผู้กำหนดนะครับ อันนี้ก็เคยพูดออกคลิปไปแล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ศูนย์ชลบุรีเราเนี่ยนะครับ เราก็ให้ทำบุญสิ้นสุดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่เท่านั้นนะครับ นะฮะ เราจำเป็นต้อง ให้ท่านชมถึงทดลองพิมพ์ ท่านลองดูนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เข้ากล้องนี่ผมไม่มั่นใจว่าจะเห็นมวลสารหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นวัน ต่อไป เขาเรียกว่าบุญนิธิเนี่ยบุญนิธิเนี่ยคือจบวันที่หนึ่งนี้นะครับ ท่านที่ โชคดีได้บูชาไปเนี่ย ถือว่าโชคดีมาก ทำไมถึงว่าโชคดีนะครับ ก็ องค์ละ สองหมื่น บาทค่าออก ไอ เอส โอ เนี่ย ห้าหมื่น กำไรละ สามหมื่น นะครับ องค์ละ ห้าหมื่น บาทค่าออก ไอ เอส โอ ห้าหมื่น ก็ได้พระฟรีไปแล้ว นะครับ นะฮะอันนี้คุณเอ ก็จะ ดำเนินการต่อไปก็คงจะไม่เกี่ยวกับ มูลนิธิ บุญนิธิก็ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวของที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรี อันนี้ ท่านที่ อยากจะทำบุญกับคุณเอก็เชิญเลยครับคุณเอเขาก็ใจบุญอยู่แล้ว นะอาจจะไปสร้างบ้านหรืออะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเอนะครับ แจ้งไว้ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยปิดแล้วนะครับ นะปิดปิดบุญนิธินะฮะแต่ย้ายมาที่มูลนิธิแทน นะฮะราคาพระก็ต้องปรับขึ้น นะในการทำบุญจาก สองหมื่น ก็เพิ่มเป็น ห้าแสน บาท แต่ท่านทำ ห้าแสน บาทท่านก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ องค์ละ ห้าหมื่น ก็ปรับเป็นหนึ่งบาท หนึ่งล้านบาทท่านก็ไปสามารถนำไปหักภาษีได้ นะฮะแล้วก็จากหนึ่งล้านบาทก็ปรับเป็นห้าล้านบาทห้าล้านบาทก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ ส่วนองค์ครูสิบล้านบาทเท่าเดิม ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ เงินเหล่านี้เอาไปทำอะไรหนึ่งแจกข้าวสารทั่วประเทศ จังหวัดละ ห้าหมื่น ถุง นะครับ สอง นำไป นะสร้างโรงโรงงานเอ่อเล็ก เขาเรียกว่า โรงงานคาร์บอน ปุ๋ยผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ อันนี้จะทำทำโรงงาน ขนาดเล็ก นะผมเรียกโรงงานนะฮะแต่จริงๆมันก็คือถังใบหนึ่งสแตนเลสพร้อมปุ๋ยหนึ่งถุง นะฮะแจกให้กับเกษตรกรหนึ่งล้านชุด นะครับ สาม เราก็ยังแจก นะฮะชุดบำบัดน้ำเสียในครัวเรือน เช่นบำบัดพวกน้ำแกง นะฮะแล้วก็สี่เราแจกชุดบำบัดน้ำเสียน้ำซักล้าง นะครับห้าเราแจกชุดเพาะเห็ด หกแจกชุดปลูกผักหน้าบ้านหลังบ้านดาดฟ้า ที่เราก็มีหน้าที่เหล่านี้ก็คือ อช่วยอย่างเดียว นะฮะ แต่ช่วยไม่ได้ว่าให้ปลาไปกินนะฮะให้เบ็ดไปทำมาหากิน นะฮะที่คุณเอบอกเบ็ดคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามคันที่สี่คันที่ห้าคันที่หก นะครับ อันนี้จึงเรียนให้ท่านทราบแต่การใหญ่เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับ โครงการใหญ่ของเราก็คือท่านโปรดติดตามนะครับ ท่านที่ไม่มีที่ทำมาหากินเนี่ย นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นโครงการของ นักรัฐบาลนะฮะ ผมเขียนเสร็จแล้ว ตั้งแต่กำเนิดโลกเป็นม้วนที่หนึ่ง ต้นเหตุความยากจนม้วนที่สอง ม้วนที่สามวิธีแก้ไขความยากจนก็คือวิธีแบ่งปัน แบ่งปันเราก็จะจัดเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม พืช ตั้งแต่ข้าว ไปถึงอ้อย อันนั้นแยกกลุ่มหนึ่ง ไม้ผล ไม้ต้นยาง ผลไม้ก็แยกกลุ่มหนึ่ง นะฮะ ข้อที่หนึ่งต้องให้เกษตรกรไทยทุกคนต้องไม่มีการเช่าบ้านอยู่ทุกคนต้องทุกคนดีกว่านะฮะเพราะว่ามันสามารถช่วยเหลือได้ถึง ยี่สิบแปด ล้านครัวเรือนแต่ตอนนี้เรามีแค่ ยี่สิบสี่ ล้านครัวเรือน ยังว่างอีก สี่ ล้านครัวเรือน ท่านไม่ต้องห่วง นะฮะที่ดินเค็มก็มาปลูกมะพร้าวเลี้ยงปลาสองน้ำ นะฮะประกันราคาให้ นะผมว่าเป็นแนวทาง แก้ไขที่ดีที่สุด นะครับ นะเช่นแต่ละบ้านเนี่ย นะไม่เคยมี เป็นบ้านของตัวเอง นะฮะแล้วก็ไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์ นะประปาก็ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มี ถ้าท่านสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน นะท่านอาจจะได้ก็ได้นะครับอันนี้เราก็จะเป็นนโยบายพรรคดีกว่า พรรคไหนจะเอาไปใช้ผมยังไม่ได้เลือกไว้นะครับต้องดูหัวหน้าพรรคก่อนว่าเขาสนใจโครงการนี้เท่าไหร่ นะฮะโครงการ แก้ไขความยากจนของเราก็เขียนไว้ชัดเจนเป็นเป็นข้อที่สาม นะฮะ อย่างบางคนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะฮะบางทีบางคู่แต่งงานเสร็จท้องปั๊บ นะฮะ ก็ได้รับ เก้าพัน ต่อเดือนนะฮะ ช่วยให้ห้าปี ให้ยืมนะครับ ปลูกบ้านไม่ได้ปลูกฟรีนะครับให้ยืมหมดคิดดอกเบี้ยหมด นะแต่ ข้อดีคือ มีมีรายการให้ท่านเลือก ทำมาหากินเยอะแยะ นะครับ อันนี้เราเล่าให้ท่านฟังก่อน โครงการที่สี่ก็คือ ไม่มีรถเก็บขยะในประเทศไทย มีรถเก็บขยะหันกลับมาเป็นรับซื้อขยะแทน อันนี้ก็ช่วยติดตาม นะฮะโครงการที่ห้า รายการที่ห้าดีกว่าเพราะว่า กำเนิดโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นโครงการเพียงแต่ ให้ท่านทราบว่าใครเป็นผู้สร้างโลกเท่านั้นเอง เมื่อเรารู้ว่าจุลินทรีย์เป็นผู้สร้างโลกเนี่ย เราจะทำยังไงให้โลกเราสะอาด นะฮะ สองก็คือ ทำไมถึงยากจน มันก็เกี่ยวกับจุลินทรีย์ท่านต้องฟังเอง สามวิธีแก้ไขความยากจนผมพูดไปแล้ว ทุกคนต้องมีบ้าน ทุกคนต้องมีเงินเดือนที่ยืมนะครับไม่ใช่ได้เงินเดือนฟรีนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น โอกาสแก้ไข วิกฤตของชาตินะยาก เพราะว่าทุกคน หากทุกวันนี้เงินข้าวกินยังจะไม่มีเลยนะครับ แล้วเอาเงินที่ไหนมาลงทุน รัฐบาลต้องลงทุนให้ทั้งหมดคือให้ยืมก่อน ถ้าพื้นฐานเราเนี่ยมีรายได้ทุกครอบครัวเนี่ย นะร้านโชห่วยร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีหมดร้านสระผมร้านนวดร้านอะไรดีหมดนะฮะ เพราะคนส่วนใหญ่สี่สิบกว่าล้านคนอยู่ดีกินดีคนชั้นกลางที่อยู่ในเมืองก็ต้องธุรกิจต้องก็ต้องดี คนชั้นกลางธุรกิจดีบริษัทผู้ผลิตก็ต้องผลิตสินค้ามากขึ้น เมื่อบริษัทผู้ผลิต ผลิตสินค้ามากขึ้นก็ต้องจ้างแรงงานมากขึ้น เมื่อดีที่หนึ่งดีดีที่สองดีดีที่สามดีรัฐบาลเป็นดีที่สี่ รัฐบาลก็ต้องเก็บภาษีได้มากขึ้นนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ได้เยอะมากขึ้น ในเมื่อรัฐบาลได้ภาษีเก็บได้เยอะๆเนี่ยนะฮะ ก็เอามาบำรุงประเทศ นะฮะ ข้าราชการทุกคนได้รับส่วนนี้ทั้งนั้นเพราะเงินเดือนก็จะสูงขึ้น เพราะรัฐบาลมีเงินเหลือเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกคนต้องสนับสนุน ที่ผมร่าง ลดโลกร้อนเนี่ย เป็นข้อที่สี่เนี่ย ผมเรียนให้ทราบว่า ถ้าเรายังปล่อย ละเกะแกะกะนะฮะละเกะแกะกะแบบนี้นะฮะขยะทั่วเมืองสกปรก นะฮะท่อก็มีแต่หนูมีแต่แมลงสาบแมลงวันหมาจรจัดจรจัด ครับคลองน้ำเน่าอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้พวกเราไม่เดือดร้อนนะฮะรุ่นเราสี่ห้าสิบปีที่ยังอยู่ก็ ก็ไปหมดแล้วแต่คนลำบากคือลูกเราหลานเราครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกนะฮะต้องชนะใจตัวเองหันมาดูแลเรื่อง โลกร้อน ผมจึงทำ เป็นนโยบายแล้วก็ทำเป็นภาคปฏิบัติไว้ว่า บ้านผมทุกวันนี้ไม่ต้องทิ้งขยะเลย นะครับ ขยะพิษ ต่อไปก็รับซื้อกิโลสิบบาทถุงพลาสติกซื้อสิบบาท เศษอาหารเปลือกผลไม้ตากแห้ง รับซื้อโลละสิบบาท ใช่ไหมฮะทุกอย่างเราขายได้แล้วท่านจะทิ้งทำไมล่ะครับ พวกเศษอาหารนี้ก็มาทำเป็นคาร์บอน นะฮะ เราไม่ปล่อยคาร์บอนขึ้นบนอากาศแต่เราดึงคาร์บอนให้มาเป็นปุ๋ยแทน เข้าใจนะครับ นะ อ่าแล้วโครงการสุดท้าย โครงการที่ห้า รายการที่ห้าดีกว่าก็คือปฏิวัติข้าราชการ อันนี้ถ้าลองดูนะครับ อ่านะอย่าง ปฏิวัติในทางที่ดีนะครับ อย่างเช่นปลัด ถ้าเก่งก็ต่ออายุได้เลยสองปี แล้วเมื่อปลดเกษียณอายุหกสิบสอง ก็ต้องไปเป็นรัฐมนตรีต่อเพราะว่าท่านเก่ง เข้าใจนะครับ นายอำเภอก็ขึ้นรองผู้ว่ากับผู้ว่าได้ผู้ว่าก็ขึ้นปลัดได้ นะผู้กำกับก็ขึ้นผู้การได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นรองอะไรวุ่นวายหรือเป็นรองก็ได้ นะตำแหน่งจะไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายไปตามความเก่งของแต่ละคน อันนี้เราดูนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ